ควงคู่รับทรัพย์ ควงคู่รับความปังอีกแล้วล่ะค่ะคู่นี้บอกเลยว่าปังไม่ไหวยูพิงค์มีงานคู่อีกแล้วค่ะ จับมือกันปังจริงๆ คู่นี้สำหรับคู่จิ้นสุดฮอตยูพิงค์หรือพระเอกหล่อยูโรยศวรรธน์และนางเอกสาวคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดี บอกเลยว่าแจ้งเกิดคู่จิ้นจากละครเรื่องเดียวที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน แต่กระแสจิ้นมาแรงมากๆ ยาวนานสุดๆ จริงๆ คู่นี้ ล่าสุดหนุ่มหล่อยูโรยศวรรธน์บินเดี่ยวออกงานอีเวนท์ที่จังหวัดลพบุรี และในช่วงที่พูดคุยกับพิธีกรบนเวทีนั้นก็ได้พูดถึงงานคู่กับพาร์ทเนอร์ผู้น่ารัก พิ้งค์พลอยปภาวดีอีกด้วยล่ะค่ะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นั่นเองค่ะ ใครอยู่ใกล้ห้ามพลาดนะคะ ไปชมความน่ารักของคู่เพื่อนคู่จิ้นสุดน่ารัก อยู่พิงกันได้ค่ะ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพิธีกรและยูโรพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับประเด็นงานคู่อยู่พิง อัปเดตข่าวมาฝากค่ะ
ไปด้วยเหรอคะยูพิงไง
ที่ไหนอ่ะ
ว้ายนะคะเดี๋ยวไปดูเอาเหรอเออน่าจะรู้หมดแล้วแหละเพราะว่าไปที่ขอนแก่นก็น่าจะประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะเจอกันที่เอ่อเดอะมอลล์บางกะปิอ่าเจอกับพี่นุ้ยเนาะยี่สิบเมษายน
เขารู้กันหมดแล้ว ครับผม อ๋อพี่นุ้ยก็ไปเหรอ
ไปเอ่อพี่นุ้ยได้ได้ได้รู้ที่บางกะปิอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะยูพิงยี่สิบเมษายนที่เดอะมอลล์บางกะปิเจอทั้งคุณยูโรและคุณพิงค์พลอยจากช่องเจ็ด เอช ดี และวันนี้ฮะ
มีแค่นี้เหรอ หมดแล้วเหรอ
จะปิดเวทีแล้วนะโอเคไหม
โอเคกำลัง
เอาเอาแต่ว่า